รับประกันนะรถชนหนักไม่แพ้น้ำท่วมเอามาคืน
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์เฟืองท้ายรับประกันซ่อมศูนย์กันไปเลยนะครับนะ 1 ปีหรือ
ใช่ค่ะ
20,000 โล น้องเนย BT 50 อยู่โน่น4ประตู
อะไรนะ
นะครับไปพาลูกค้าดูเลย
มาเดี๋ยวหนูพาดู
นะครับ
เดี๋ยวโต้พาดูเองมา
โต้พาดูเลยครับ
ผัดกัน ถ้าสำหรับ BT50 คันนี้พี่รถสวยมาก นะคะคุณลูกค้า ลองดูเลยนะคันนี้นะคะราคาไม่แพงด้วยนะลูกค้าที่หากระบะ4ประตูยกสูงเนี่ยผ่อนไม่เกินราคาไม่เกิน 400,000 มาดูคันนี้เลย ตัวอย่างแนะนำนะคันนี้เป็นรถที่ราคาไม่แพงแถมปีก็ค่อนข้างใหม่นะแต่ตัวนี้จะเป็นปี 2013 นะคะเป็น Mazda BT 50 Pro นะคะเครื่องยนต์ 2.2 นะคะเป็นรถ4ประตูยกสูงเลยคุณลูกค้าสวยมากสภาพดีสีขาวเลยคันนี้รับประกันทุกอย่างนะคะ ตามที่เฮียตีแจ้งเลยนะคะคันนี้รับประกันให้คุณลูกค้าหมดเลยทุกอย่างเนาะ สวยเลยสภาพดีเลยนะคะ ท่านใดนะคะที่หารถผ่อนถูกๆแต่อยากได้กระบะ4ประตูแนะนำมาดู Mazda BT คันนี้เลยเนาะเป็นไง ร่องรอยดีเนาะ ไม่พบร่องรอยชนหนักอะไรทั้งนั้นนะคะคันนี้นะคะรับประกันได้เลยนะคะรถสวยมากนะคะ สนใจต้องรีบเข้ามาดูกันนะคะหรือถ้าใครยังไม่สะดวกมาฝากเบอร์ได้
นะคุณบอลพิจิตรเสรีภาพเป็นยังไงบ้างครับอ่ะเดี๋ยวผมพาคุณบอลพิจิตรมาดูตะเข็บข้างนะครับนะคุณบอลพิจิตรคุณจะไปดูรถที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะคุณขอทางโชว์รูมดูตะเข็บข้างเลยนะครับนะฮะของเราทุกคันเรากล้าให้ดูเลยครับตะเข็บข้างครับจะต้องมีรอยเม็ดอาร์คหรือรอยสปอตอยู่ทุกบานประตูเอาอย่างนี้ก่อนนะถ้าเนี่ยมีรอยเม็ดอาร์คเห็นชัดไหมคุณบอลพิจิตรถ้าเกิดถ้าไม่มีนะแสดงว่ารถไปเคยชนมานะครับเดี๋ยวดูอีกบานหนึ่งนะฮะ
นะคะ ค่ะ
คุณบอลพิจิตรดูนะ
ถอยไฟหน่อยมันจ้าไป
ครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวน้องเนยมาแนะนำคุณโตโต้
ค่ะ
แนะนำภายในหน่อยเลย
โอเคได้เลยนะคะเดี๋ยวเปิดด้านในหน่อยเดี๋ยวโต้ขออนุญาตเดินฝั่งนี้หน่อย มา
คุณบอลพิจิตรถ้าสนใจก็ให้เบอร์โทรได้เลยนะครับเดี๋ยว
ค่ะสำหรับ
พอเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวให้โตโต้โทรไปหานะครับ
ได้เลยค่ะค่ะเฮียคันนี้นะคะด้านในของ Mazda คันนี้นะคะรถเนี่ยค่อนข้างจะไซส์ใหญ่เลยนะบอกได้เลยว่าภายในเนี่ยห้องโดยสารเนี่ยถือว่ากว้างใช้ได้เลยนะคันนี้เนาะ ติดเครื่องเสียงด้วยใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่ไหม รถสวยมากคันนี้นี่ติดเครื่องเสียงมาให้พร้อมเลยนะคะคุณลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าชอบอะไรที่แบบบันเทิงหน่อยชอบแบบว่าติดเครื่องเสียงมีเพลงฟังแบบเสียงดังๆนะคะมาคันนี้เลยนะคะราคาก็ไม่แพงนะคะคุณลูกค้า ภายในห้องโดยสารก็กว้างและแถมตัวนี้ได้เบาะหนังนะ ซึ่งเบาะหนังเนี่ยบอกได้เลยว่าทำความสะอาดง่าย ไม่อมฝุ่นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบบสไตล์เบาะหนังแบบนี้มาดูคันนี้เลยนะคะ Mazda BT50 นั่นเองนะคะ โอ้โห สวยจริงๆ ด้านหลังก็อะไรเครื่องเสียงใช่ไหมตรงนั้นอะ อ่ะ แพนกล้องไปที่เครื่องเสียงด้านหลังเลยคันนี้จัดเต็มไหมเต็มเลย มาเต็มมาเต็มนะคะคันนี้นะคะ เครื่องเสียงเนี่ยโอ้โหใส่มาแบบ ไม่อั้นอะบอกเลย นะคะ ถ้าติดเองก็คงจะหลายสตังค์นะคะดูแต่ตัวนี้มากับตัวรถพี่ ออกรถได้เครื่องเสียงนะคะ ออกรถได้รับประกันนะคะ มาดูกันได้เลยนะคะคันนี้
นะคุณวันพิจิตรรถคันนี้ถ้าออกไปแล้วไปพิสูจน์ว่า หรือเพื่อนบอกว่ารถชนหนักมานอนคว่ำไม่แท้เอามาคืนนะครับ
ค่ะ เอามาคืนได้เลย
แล้วมีรับประกันศูนย์นะครับ ถ้าคุณบอลพิจิตรอยู่พิจิตรถ้ารถเสียที่พิจิตรก็เอาเข้าศูนย์ที่พิจิตรไปเลยนะอาโตโต้สรุปราคาเดี๋ยวนี้คันนี้เท่าไหร่
ค่ะ ได้เลยอ่ะเดี๋ยวต้นสรุปราคาให้หน่อยนะคะ คันนี้นะ Mazda BT 50 Pro Double Cab คันนี้เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ ราคา 398,000 บาทนะคะ และยอดผ่อนคันนี้นะคะ เพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้นคุณลูกค้า นะคะ 8,000 บาทกับรถกระบะ4ประตูยกสูงนะพี่นะ
แล้วคุณบอลถ้าเกิดถ้าทำงานเงินเดือนเนี่ยจะต้องเงินเดือนเท่าไหร่ออกคนเดียวได้ครับ
ค่ะ ถ้าอยากออกคนเดียวนะคะ ขอรายได้ 2 เท่าของยอดผ่อนคันนี้จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาท คุณบอลสามารถออกรถคันนี้คนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำเลยค่ะ
โอเคนะงั้นคุณบอลเดี๋ยวยังไง ฝากเบอร์โทรไว้ได้นะครับ
ค่ะ ฝากเบอร์โทรได้เดี๋ยวโต้โทรหา